อันนี้เป็นวงจร boost convertor นะ เข้า สิบสอง โวลต์ใช้ สี่เก้าสี่ นะ ใช้ mosfet ขับตัวเดียวนะ อันนี้ feedback อันนี้เราจะปรับออก ยี่สิบแปด โวลต์นะ เราปรับได้มากกว่านี้ อันนี้จะปรับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด โวลต์ อันนี้เอาพุทที่ขา gate นะ อันนี้จะจ่ายแผง แผงนี้ร้อยวัตต์นะ แอล อี ดี แล้วก็จี้ อันนี้พันก็จะเปลี่ยนนะฮะ อันนี้ที่โหลด ไฟไม่ตกนะ พันจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้